สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดาแก้วทอง ชั้นปวสสองทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบสอง สาขาการบัญชีค่ะ
ดิฉันนางสาวศรีรัตน์ คงสม เลขที่ สามสิบสอง ปวสสองทับหนึ่ง สาขาการบัญชี วันนี้จะมานำเสนอโครงงานมะม่วงแช่อิ่ม
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำมะม่วงมาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ขั้นตอนต่อไปนำน้ำน้ำผสมเกลือค่ะ มาแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนในการแช่น้ำปูนใสค่ะ ต่อไปนะคะเราจะนำน้ำเปล่านะคะ มาต้มกับน้ำตาลทรายขาวค่ะ ให้เดือดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำมะม่วงนะคะ ที่ล้างมาแช่ไว้กับน้ำตาลที่เราต้มไว้ค่ะ ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง คืนนะคะ แล้วก็พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำมาใส่ในกล่องที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝานะคะ แช่ไว้ในตู้เย็นได้นานถึง สองถึงสาม สัปดาห์เลยนะคะ และนี่คือหน้าตาของมะม่วงแช่อิ่มนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมากินมะม่วงแช่อิ่มนะครับ ชื่อร้านส้มม่วงมะม่วงแช่อิ่ม นี่นะครับ การแพ็คดีมากไม่มีหก แกะก่อนนะครับ นะ อ๋อได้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 อ่า นี่ครับ อือน่าอีสมาก เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ชิ้นพอดีคำชิมครับ อืม กรอบอร่อยมากเลยครับ เคี้ยวเพลินมาก กินหลังทานข้าวได้นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณครับ ครับ